สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาดินปลูกที่ อยากจะใช้แบบเร็วๆนะครับ อาจจะยังไม่อยากหมักเองนะครับ แต่ว่าอยากจะใช้วันนี้นะฮะ สำหรับใครที่มีพื้นที่แบบนี้นะครับ เราสามารถไปเอาดินปลูกเนี่ยได้เลยนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องหมักเองนะครับ พื้นที่ตรงนั้นก็คือนะครับ ให้เรามองหาพื้นที่ที่ อ่า เป็นแอ่งนะครับ หรือเป็นห้วย ที่มีน้ำท่วมขังนะครับ แล้วก็บริเวณรอบๆเนี่ยจะมีต้นไม้นะครับ ต้นอะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่า หรือว่าต้นไผ่อย่างเงี้ยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ พอเข้าสู่หน้าฝนเนี่ย น้ำก็จะท่วมขังนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ห้วยนะครับ แต่เหมือนเป็นคลองที่อยู่ข้างๆสวนนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะก็จะไหลลงสู่ที่เป็น สระใหญ่นะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้ไหลไปโดยตรงนะก็ จะมีแค่มีแค่ท่อเล็กๆ หรือว่ามีแค่บางจุดที่ไหลไปได้นะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือน้ำก็จะท่วมขังอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับ บวกกับข้างๆเนี่ยเป็นต้นไม้นะครับ ก็จะมีใบไม้หล่นลงมาทับถมครับ ถ้าช่วงหน้าฝนนี่คือน้ำนองนะครับ มีกบมีเขียด เต็มไปหมดนะครับ แต่พอหน้าแล้งนะครับ น้ำก็จะลด สิ่งที่เกิดขึ้นคือนะครับ ใบไม้ที่หล่นทับถมลงมาตรงนี้นะครับ เขาก็จะค่อย ย่อยสลายนะครับ ไปเป็นหน้าดินตรงนี้นะครับ บวกกับตรงนี้เป็นแอ่งนะครับ น้ำทุกสารทิศจะไหลรวมลงมาตรงนี้นะครับ ชะล้างเอาพวกธาตุอาหารต่างๆนะครับ มารวมกันที่คลองตรงนี้นะครับ ทีเนี้ย พอผ่านหน้าฝนไปนะครับ น้ำลดนะฮะ กระบวนการย่อยสลายนะครับ ก็จะดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ พอมาถึงจุดนี้นะครับ ดินที่เป็นหน้าดินนะครับ ที่เกิด จากการย่อยสลายพวกใบไม้ต่างๆนะครับ ที่ทับถมกันมานะครับ บวกกับ ธาตุอาหารที่โดนน้ำเนี่ยชะล้างมาช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะว่านี้มันเป็นแอ่งใช่ไหมครับ เขาก็จะมารวมกันเนี่ยครับรวมๆกันอยู่ที่หน้าดินตรงนี้นะครับ ถ้าเราเป็นแบบนี้นะครับ เราก็แค่นะเลือกจุดที่เราต้องการเลยครับ จุดที่อาจจะมีต้นไม้เยอะๆนะครับ มีใบทับถมกันหนาๆนะครับ เราก็นะฮะ ขุดเอาหน้าดินของเขาเนี่ยนะฮะนี่ครับตรงนี้ครับ ดูสีครับสี นี่นะครับ ที่มีอาจจะมีใบไม้แซมบ้างแล้วก็อาจจะมีรากไผ่นะถ้าตรงที่ใกล้ต้นไผ่นะ ก็ไม่เป็นไรครับเราก็เอาไป บดขยี้แล้วก็เลือกที่เป็น รากไผ่ออกนะฮะ ดินตรงนี้นะครับ จะดีกว่าดิน ที่เราไป หามา ตามหน้าดิน หรือว่าดินที่เราซื้อมาถมนะครับซื้อมากองไว้ ดินแบบก้นสระอะไรแบบนั้นนะฮะ เราก็แค่เอาดินตรงนี้นะครับ ไปเติมธาตุอาหารนะครับ ปุ๋ยหมักที่เราทำไว้นะครับ มันจะช่วยเป็นการเพิ่มธาตุอาหารนะฮะทำให้ดินเนี่ย มีคุณภาพ ดีมาก สำหรับการปลูกพืชนะครับ จริงๆไม่ต้องเป็นแอ่งนี้ก็ได้นะครับจะเป็นที่ต้นไม้ที่เป็นที่ราบหรือว่าที่เนินอะไรก็แล้วแต่ที่มีใบไม้ทับถมกันอ่านานๆนะครับ เพราะว่าผมเคยเห็นอ่าแม่ที่ไปเอา ใบมะขามนะครับ จากต้นมะขามที่ทับถมกันนานมากนะครับ เอาตรงนั้นนะมาปลูกโดยที่ไม่ต้องผสมอะไรเลยนะครับ พืชเนี่ยงามมากนะครับแบบเขียวปึ๊ดเลยนะฮะ งามจริงๆนะครับเนี่ยเราลองมองหาพื้นที่นะฮะที่ มีใบไม้ทับถมแบบนี้จริงๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเยอะมากนะถ้าแถวบ้านใครมีป่ามีอะไรแบบนี้ลองไปเซอร์เวย์ไปสำรวจดูนะครับผมคิดว่าน่าจะมีมีนะครับเราก็แค่ ไปหาพื้นที่นะครับแล้วก็ สำรวจดูนะครับพอเจอแล้วก็มาทำดินปลูกเราได้ เลยนะครับไม่ต้องหมักนะครับอันนี้ให้ธรรมชาติหมักให้นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราติดตามรับชมนะครับว่าดินปลูกตรงนี้นะฮะจะทำให้พืชงามได้ไหมนะผมก็จะไปผสมกับ ปุ๋ยหมักที่ทำไว้นะครับแล้วก็เอาไป ทำดินปลูกได้เลยนะครับ โอเคครับก็แชร์ให้รับชมครับเผื่อท่านที่กำลังมองหาดินปลูกนะฮะอาจจะยังไม่อยากซื้อนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่พื้นที่และบางทีถ้าอยู่ในเมืองหรือว่าอยู่ ที่คอนโดหรืออยู่ที่อื่นก็อาจจะหาหาไม่ได้นะครับเราก็ต้องแล้วแต่พื้นที่นะตามบริบทแต่ว่าบริบทใครถ้ามีพื้นที่แบบนี้นะลักษณะนี้นะฮะ คิดว่าน่าจะพอพอหากันได้นะครับแล้วก็เอามา สร้างประโยชน์นะครับเนาะโอเคครับ ก็สวัสดีครับ